มันไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคืออสุรกายเหล็กแห่งสนามรบ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ M หนึ่ง E สาม เปรียบเหมือนเสียงฟ้าผ่าที่สั่นสะเทือนพื้นดินทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว แค่เห็นไฟหน้าส่องมาก็ทำให้ศัตรูต้องรีบหลบ มันถูกสร้างมาเพื่อบดขยี้ไม่ใช่แค่รอดแต่คือรอดแบบเหนือชั้นพุ่งทะยานด้วยพลังเครื่องยนต์แบบเทอร์ไบน์ที่แรงแบบไม่มีใครกล้าท้าทาย ปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง ระเบิดทะลวงเป้าหมายภายในพริบตา M หนึ่ง E สาม มีระบบป้องกันล้ำยุคที่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธและโดรนได้แบบอัตโนมัติ เกราะแบบใหม่ทำจากวัสดุผสมหลายชั้นที่ดูดซับแรงระเบิดและลดแรงกระแทกได้อย่างเหลือเชื่อ มันไม่ได้แค่ทนแต่มันทนที่สุดในสนามรบ M หนึ่ง E สาม มาพร้อมระบบ เอ ไอ อัจฉริยะวิเคราะห์ทุกภัยคุกคามภายในไม่กี่วินาที ยิงสวนกลับอย่างแม่นยำแม้ในหมอกควันหรือกลางคืน นี่คือการผสมผสานระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทุกการเคลื่อนไหวของมันเหมือนมังกรเหล็กที่ตื่นขึ้นเพื่อกลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า ไม่มีรถถังรุ่นใดในโลกที่ตอบสนองได้ไวเท่านี้ คล่องแคล่วแม้อยู่บนพื้นดินที่ขรุขระหรือโคลนลึก วิ่งเร็วถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และยิงเป้าหมายได้แม่นยำในขณะเคลื่อนที่ พร้อมระบบซ่อนตัวจากเรดาร์และลายพรางความร้อน ทำให้มองไม่เห็นจากอากาศหรือโดรน นี่แหละอาวุธลับแห่งชัยชนะ แม้จะดูใหญ่โตแต่ภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อความสะดวกและปลอดภัยของคนขับ ติดตั้งจอควบคุมระบบสัมผัสกล้องมุมกว้างแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบสื่อสารระยะไกลทำให้คุมได้ง่าย แม้อยู่ในสถานการณ์สุดกดดัน M หนึ่ง E สาม ไม่ได้สร้างมาเพื่อต่อสู้แบบธรรมดา แต่มันสร้างมาเพื่อครองสนามรบมันคือราชันแห่งรถถังที่ไม่ว่าใครเจอก็ต้องหลบมันคือความภาคภูมิใจของเทคโนโลยีระดับโลก เป็นตัวแทนของอำนาจความแม่นยำและการป้องกันที่เหนือชั้นในสงครามจริงมันคือตัวเปลี่ยนเกมรถถังที่สามารถบุกทะลวงแนวหน้าและป้องกันฐานทัพได้ในเวลาเดียวกัน ศัตรูไม่รู้ว่าจะสู้หรือหนีเพราะไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็หนีไม่พ้นพลังของ M หนึ่ง E สาม แอบราม